สวัสดีครับเพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันพุธที่ 22 เมษายน 2563 นะครับ 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ก่อนเข้านอนคืนนี้ ก็วันนี้ทั้งวันก็ทำคลิปแล้วก็เตรียมตัวหลายๆอย่างนะครับไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์เลย ก็อยากจะอ่านหนังสือพิมพ์ก่อนเข้านอน เผื่อแฟนรายการที่อยู่ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ เผื่อตกข่าวก็จะได้ ดูไปพร้อมๆกับผมเลยครับแล้วก็ร่วม บันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่มติชนเขาได้ นำเสนอสตอรี่เรื่องราวต่างๆไว้ ไปติดตามชมกันเลยครับขอบคุณมติชนนะครับมาสแกนดูกันหน่อยครับนี่ผมก็ซื้อมติชน จากแอป Ookbee นะครับก็อ่านเป็นรายเดือนนะครับอ่านเป็นรายเดือน ก็มติชนวันนี้เลยครับส่ง จดหมาย 20 ฉบับดึงสู้โควิด ไม่เชิญพบ ตู่รอไอเดียเจ้าสัวนะครับหมอเสิร์ชทุ่ม100 ล้านแก้แล้ง 28 เมษายน ถูกยืดพรกฉุกเฉินอนุทินแย้มพฤษภาคมคลายกฎ ป่วยใหม่ 19 ตายเพิ่ม 1 สิงคโปร์ขยายปิดเมือง มิถุนายนสบคแถลงตัวเลข10เพิ่ม 19 ดับ 1 ครับ มี ชี้ 36 จังหวัดไม่พบใน 14 วันนะครับอาชีพ 5 อาชีพเสี่ยงครับฟรีแลนซ์ ค้าขายพนักงานบริษัทบิ๊กตู่ล่อนจดหมายถึงเจ้าสัว ยันไม่ขอเงินแลกประโยชน์ นัดถก 28 เมษาต่อพรกฉุกเฉินด้านหมอเสิร์ชเทงบ 100 ล้านแก้แล้ง อันนี้เป็นภาพการจัดระเบียบรับของนะครับประชาชนนั่งเว้นระยะห่างเพื่อรับอาหารน้ำดื่มที่กองทัพอากาศ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากโควิด -19 นะครับโดยมีนางศิลปะสวย ระวีแสงศูนย์ปลัดกทมไปตรวจเยี่ยมที่โรงเรียนวัดดอนเมืองครับ 14 ล้านคนเฮรับ 5,000 ครม.เคาะกลุ่มผู้เยียวยาเร่งลงทะเบียนก่อน 24 ลดค่าไฟ 3 เดือน 22 ล้านครัวเรือนครับ สิ้นแล้วพนมเทียนศิลปินแห่งชาติวัย 89 ผู้เขียนเพชรเท่ามานวนิยายดังสุดอมตะนะครับ นี้ธนาธรครับช่วยโควิด นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแกนนำก้าวหน้าคณะก้าวหน้านำสื่อมวลชน ชมผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์นะฮะ อาทิห้องตรวจโรคติดเชื้อโรคทางเดินหายใจ ชนิดเฉียบพลันเพื่อป้องกันการติดโควิดนะครับธนาธรจี้รัฐบาลคุมกึ่งล็อกดาวน์อย่าให้อดตายฝ่ายค้านรุกเปิดสภาวิสามัญถกพรกกู้ 1.9 ล้านล้านโควิด อันนี้กัก 220 คนครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมทีมแพทย์รับตัว คนไทย 220 คนที่เดินทางกลับจากญี่ปุ่นและไต้หวันมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ไปกักตัว 14 วันเพื่อเฝ้าติดเชื้อ โควิด -19 ที่โรงแรมปาลาโซรัชดาภิเษกครับ อันนี้เล่นกับไฟค่าไฟที่พุ่งพรวดนะครับ7ทหารโผล่ขอขมาศพหนุ่มเหยื่อ ถูกซ้อมดับทบ.ย้ำไม่ป้องคนผิดประสานตำรวจฟ้องศาลครับ อันนี้สั่งผู้ว่าอ้าวนี่ด้านบนนี้เมื่อกี้ผ่านไปได้ไงเนี่ย หลักเมืองครับ238 ปีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ประกอบพิธีทางศาสนาพุทธ บวงสรวง พราหมณ์นะฮะพิธีพราหมณ์ ในวันสถาปนา องค์หลักเมืองครบรอบ238 ปีครับ สั่งผู้ว่านครปฐมแจง ปมสาวแจกโจ๊กลั่น อีก250 ถุง ขอเจ้าที่จัดระเบียบผู้ว่ากรุงเก่าจัดระเบียบรับของแจก ผู้บริจาคต้องแจ้ง ท้องถิ่นปลัดมท.สั่ง ผู้ว่าราชการจังหวัด นครปฐมแจ้งปมโจ๊กเนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวรีสตาร์ทนะฮะ หอการค้าจังหวัด SME เปิดผนึกถึงเจ้าสัวครับ เปิดผนึกถึงเจ้าสัว มาดูหน้า3ครับการ์ตูนนะ การ์ตูนอะไรฮะ นี่เป็นโควิดวิ่งไล่คนทำวัคซีน <laughs> วิ่งไล่คนทำวัคซีนนะครับมาดูบทบาทสภาบทบาทรัฐสภาสะท้อนอำนาจ นิติบัญญัติ บทบาทต่อรัฐบาลครับ อันนี้ไปต่อครับ อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่วันก่อนนะครับตอนนี้ก็เลยมาลง หน้า4หน้า4นี้เป็นเรื่องบุคคลนะครับ อริยะพนมยงค์ทิ้งเก้าอี้ผู้อำนวยการช่อง3นะครับ นี่ฮะเมื่อก่อนเป็น MD Google คนแรกของประเทศไทยนะฮะจากนั้นก็ไปอยู่ LINE แล้วก็มาช่อง3ครับ นั่งอยู่1ปีก็โบกลาเลยเหตุผลส่วนตัว ไม่ใช่งานง่ายนะครับในการบริหาร สถานีโทรทัศน์ แกมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็ไปอยู่สื่อเก่า ตอนนี้ก็ ต้องดูว่า จะไปบริหารทางไหนต่อนะครับ มาดูหน้า5ครับหน้า5ดูจากภาพก่อนแจกน้ำ กรมทางหลวงร่วมกับการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็นำรถ บรรทุกน้ำช่วยเหลือประชาชน ภัยลูกภัยแล้งนะครับ60จังหวัดนะฮะ หน้า1นะครับธนาธรบิ๊กตู่ทำบุญศาลหลักเมือง238ปีนะครับสมศักดิ์เทพสุทิน ชมนายกแก้โควิด-19 ประชาธิปัตย์แนะการเมืองร่วมทำงานนะครับ แล้วก็เพื่อไทย แจงจี้แจงหันงบ63หรือ64ตั้งข้อสังเกต กู้เงินมีเงื่อนงำนะฮะคุณวัฒนาเมืองสุขนะครับ เรียกร้องรัฐบาล ประธานสภาเร่งเปิดสภานะครับฝ่ายค้านชงเปิดสภา ปมกู้เงินธนาธรไม่รู้แม่ได้จดหมายหรือไม่ที่เชิญเศรษฐีนะครับ คุณพนมเทียนก็เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตแล้วผู้แต่งเพชรพระอุมา ธนาธรเปิดโรงงานผลิตอุปกรณ์การแพทย์นะครับครม.เคาะเพิ่มค่าใช้จ่ายฉุกเฉินโควิดครับ ประชาธิปัตย์ฉีดพ่นค่าโควิด ฟรีในรถอันนี้อยู่ที่ไหน ก็จะเริ่มให้บริการตั้งแต่22ก็วันนี้ไปถึง22พฤษภาคมครับ ก็ไปที่ลานจอดพรรคประชาธิปัตย์ได้เลยนะฮะ หน้า6ครับราคาน้ำมันโลกติดลบฉุดบาทอ่อน ในภาพนี้ก็เจ้าที่กรมการค้าภายในไปเยี่ยม โรงงานหน้ากากของ CP นะครับ หน้า7ครับหน้า7ก่อนไปดูไอเดียเจ้าสัวนะครับอันนี้มาดู อนุทินชาญวีรกุลครับรองนายก และรัฐมนตรีสาธารณสุขร่วมประชุมทางไกล video conference กับ World Economic Forum เพื่อหารือภาครัฐเอกชน รับมือแก้ไขปัญหา โควิด-19 นะครับ ไอเดียเจ้าสัวบิ๊กตู่ล่อนจดหมายถึงเจ้าสัวแล้วส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยันไม่บังคับ แลกผลประโยชน์ ต่อพรก.ฉุกเฉินชี้ 28 เมษายนนี้ครับ นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่เคยพูดยกเลิกมาตรการ1 พค.ย้ำเงินกู้1ล้านล้านต้องรอบคอบนี่พลเอกประยุทธ์กล่าวนะครับสบค.เผยผู้ติดเชื้อ19รายดับ1ครับ ไทยดูทุกข้อไทยดู ทุกข้อก่อนคลายล็อก36จังหวัดไม่พบเชื้อ ในรอบ14วันอนุทินเผยพฤษภาคมรัฐบาลผ่อนปลนนะครับ คุณหมอประเสริฐประสาทโอสถให้งบ100ล้านแก้แล้งนะครับ อันนี้ผมทำคลิปไว้ อย่างละเอียดนะครับวันนี้ลองไปดูในช่องชีพธรรมคำวิเศษนะครับ สหรัฐชี้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกนะฮะ ถกรัฐมนตรีอาเซียนสหรัฐ23เมษายนนี้ร10และ พระราชินีพระราชทานถุง ราชทานนะครับ สาธารณสุขสอบ โรคหญิงป่วยโควิดซ้ำ <coughs> โอเคครับหน้า8ครับมาดูต่อนะครับอันนี้เป็น ช่วยเหลือ นายขจิตชัชวานิชรองปลัดกรุงเทพนะครับเป็นประธาน พิธีช่วยเหลือประชาชนที่คลองสานตำรวจสำเหร่บุพารามผู้ได้รับกระทบจากโควิดนะครับ ได้รับสนับสนุนจาก TOA Pen นี่ก็หนึ่งในเจ้าสัวครับ ประจักษ์ตั้งคารวะคุณนะครับ TOA เนี่ยฮะนี่ เอาละหน้า8ครับมาดูแจกโจ๊กหน่อยแจกโจ๊ก ไปแจกโจ๊กก็โดนจับใช่ไหมฮะอ่ะลองมาดูซิเป็นไงสบคเผยฝ่าเคอร์ฟิว693ครับ คุณหมอทวีสินบอกว่ากัก14วัน220คนไทยกลับจากต่างประเทศสั่งผู้ว่านครปฐมแจงปมโจ๊กนี่นะฮะ แจกอีก250ให้เจ้าหน้าที่จัดระเบียบนี่คนคุณเฟิร์นคนนี้นะฮะ นางสาวสุกัญโนโทษครับนางสาวกัญญณัฐสิริทานเบญจกุลอายุ43ปีนะครับ มีความประสงค์อยากจะแจกโจ๊ก250ถุงแก่ผู้ยากไร้นะครับ แรงงานในเกาหลีใต้ได้กลับไทยวันนี้30เมษายนนะครับแรงงาน22คนกักตัวครบ14วัน เมียจ่าสิบเอกขอความเป็นธรรมนี่ฮะที่ว่าไปเถียงกับผู้ว่าแล้วโดนสั่งขังนะฮะจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปานะครับ6คนไทยเดินทางกลับจากลาวครับ อันนี้ก็ กลับจากมาเลเข้าด่านสะเดา89คนนะครับ ปล่อย3รายกลุ่มวาดะกลับบ้านดำเนินคดีกับผู้แจกของภูเก็ตนะครับ บริจาคข้าวสาร23ตันสั่งใส่ถุงแจกครับ กักตัว2คนไทยกลับจากพม่าที่เชียงของครับ หน้า7ครับไอเดียเจ้าสัวครับฮูไม่เคย ปิดข้อมูลนะครับอู่ฮั่นตั้งงบ 2.3 พันล้านกระตุ้นเศรษฐกิจ สิงคโปร์ปิดเมืองถึงมิถุนายนครับโอ้โหผอ.ดอด มอบตัวปัดทำอนาจารนักเรียนหญิงนะครับ ศึกษาธิการ ยันเปิดเทอม1กค.ตามเดิมจัด ออนแอร์สอนตามทีวีครับ อันนี้หน้า7เป็นเรื่องของทหารนะครับ7ทหาร อันนี้ไฟไหม้สวนสักที่ทองผาภูมิกาญจนบุรี เสียหาย100ไร่ครับ อันนี้มาดูเรื่อง 5,000 นะ เฮรับ 5,000 ครม.ลด3เดือน22ล้านครับ ค่าไฟเดือนนี้จ่ายเท่ากับเดือนกพ.กฟน.แจงเหตุค่าไฟแพงนะครับ บิ๊กตู่แจงช่วย ทำเต็มที่ลดค่าไฟยื่นทบทวนสิทธิ์กว่า1ล้านรายนะครับธนกรวังบุญคนชนะ เลขานุการ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับ ดีเดย์ปิดลงทะเบียนนะครับดีเดย์ปิดลงทะเบียน24นะครับ ปิดลงทะเบียน24นี้ขยายสิทธิ์เป็น14ล้านคนนะครับ นฤมลภิญโญสินวัฒน์โฆษกรัฐบาลนะครับ อันนี้ ตู้โควิเคลียอีกนวัตกรรมป้องกันเชื้อโรคนะครับอันนี้หน้า10นะครับเฮรับ 5,000 กมธ.แนะจ่าย 5,000 ขึ้นไป อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้จากเพื่อไทยมานะโลหาวนิชสสเพื่อไทยนะครับประธานกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ชงงดเก็บภาษีที่ดินปลูกสร้างปี 63 ส่งออกมีนาฟื้นขยายตัว 4.17 ครับโควิด ฉุดส่งออกจีนยุโรปนะครับ SCB ก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ เปิดใจสมัครใจลาออกจ่าย 33 เดือนนะครับ ออมสินขยายเวลาพักหนี้วันนี้น่าสนใจนะครับ ธนาคารขยายระยะเวลาชำระต้นดอกเบี้ย จาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนโดยไม่ จำกัดยอดเงินคงเหลือยกเว้นสินเชื่อ SME นะครับ ยกเว้นสินเชื่อ SME จ่อคุยสมคิดช่วยตลาดน้ำมันล่วงหน้าราคาติดลบความต้องการ ใช้วูบหนักราคาน้ำมันดิ่ง ฉุดหุ้นทั่วโลกครับ อันนี้มีอะไรร้องบิ๊กตู่ปมตั้งลูกชายปลัด ศึกษาธิการครับ หน้า 11 ปูดผู้นำคิมป่วยอาการยังไม่ชัดนะครับ อันนี้เงียบเหงาที่ไหน ชามีนาอันบิต้านักปั่นบาเรนนะครับ ก็ปั่นถนนอันเงียบเหงากรุงมานามาประเทศบาเรนวันนี้ใคร จะไปดูคลิปนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเยือนบาเรน มาเมื่อ 13 ถึง 15 พฤษภาคม 2555 ไปดูนะครับผมทำคลิปวันนี้ไว้เลยนะครับ หน้า 12 ครับการกีฬาประเทศไทยเริ่มเยียวยาช่วยคนมวยครับ หงซ้ำลอย หน้า 13 อย่าลืมคนชายขอบ อย่าลืมคนชายขอบความป่วยในยุคโรคระบาด สุขภาวะ พันวันไม่ที่สุขภาวะชาติพันวันที่โลกไม่เหมือนเดิม ไอติมหลานคุณอภิสิทธิ์ผุดไอเดียปั้นสตาร์ทดีแอปเพื่อการศึกษาครับ Triumph ส่ง Tiger 900 Adventure Touring Style ดุบุก หน้า 15 นะครับอาจารย์โกวิทวงศ์สุวัฒน์ต้องระวังตั๊กแตนทะเลทรายนะครับ โลกหลังโลกอาจารย์ปิยบุตรคำคมหน่อย วันนี้ ชี้ให้เห็นแล้วว่าความเป็นประชาธิปไตยนั้นส่งผลจริงๆเพราะรัฐบาลคณาธิปไตยแบบนี้คือ ปกครองกันโดยคนส่วนน้อยทำเพื่อคนส่วนน้อยแบบจะมีเพียงคนกลุ่มเดียวได้ทุกอย่าง ขณะที่คนส่วนใหญ่อาจจะได้อยู่บ้าง แต่ได้เพื่อทำให้เชื่องไม่ลุกฮือต่อต้านเท่านั้นครับ อันนี้น่าสนใจครับ ไปดูต่อได้เลยนะครับแฟนรายการครับเทศกาลดูหนังญี่ปุ่นปีนี้12หนัง ดูฟรีอยู่บ้านอ่ะตรงนี้ดูตรงนี้เลยครับ นี่ครับเข้าตรงนี้เลยเข้าเว็บไซต์นี้เลย japanesefilmfest.org/streaming ทวนอีกครั้งนะครับ japanesefilmfest.org/streaming นี่ครับมีตั้ง10 1 2มี8เรื่องครับมี8เรื่อง ไปดูกันได้เลยนะครับฟรีครับฟรีอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ของเมืองไทยแล้วก็มีหอภาพยนตร์แห่งชาติเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันฮะ เป็นหนังเก่าน่าสนใจมากผมก็เป็นแฟนคลับอยู่ครับ พิษโควิดกระทบ หมู่บ้านช้างพัทยาครับ แล้วก็โคราชฟื้นวัฒนธรรมเอื้ออาทรแบ่งปันผักสวนครัว สู่ชุมชนสู้โควิด-19 นะครับหน้า18ครูไม่พร้อมสอนออนไลน์เฉียด 50% สธ.เล็งปรับตัวครูอาชีวะนะครับ ชุดชั้นในคุณผู้หญิงหนังสืออ่านแล้วและเฟอร์นิเจอร์ก็รับ วิศวะพันสมุทรนักศึกษานักเรียนดีครับ หน้า19สมหมายภาษีโอ้โหนี่ท่านมีแฟนเพจด้วยนะครับนี่เป็นอดีตรัฐมนตรี คลังสมัยรัฐบาลประยุทธ์ นู่นนะครับสมัยคสช.นะครับ โอ้โหท่านมาเขียนบทความในนี้น่าสนใจมาก นี่ฮะก็พิมพ์สมหมายภาษีได้นะครับมี Facebook นี่นะฮะ ติดตามบทความสมหมายภาษีที่ Facebook สมหมายภาษีนี่ฮะ พูดถึงเรื่องการจัดทำงบประมาณ2564แบบเข้าลกเข้าพง แล้งนี้ต้องรอดนะครับทส.เจาะบ่อบาดาล 2,831 จ่ายน้ำสะอาด 8.3 ล้านลิตรแจกฟรีประชาชน หน้า 20 นี้มัดมารวมทิกประหยัดพลังงานช่วง Stay Home ไฟฟ้า น้ำเน็ตนะครับ แม่ตกงานไม่มีเงินซื้อนมผงให้ลูกปั้นนกขมิ้น ตั้งกองทุนซื้อแจกครับ กลัวแต่ก็สู้ชีวิตคุณตาหลังเตานะครับอายุ 71 ก็ โควิดเหมือนกันนะหมายถึงว่า เป็นระยะเวลา3เดือนที่แพร่ระบาดนะครับแต่ว่าคุณสมบัติแก้วพรหมก็ ขายข้าวโพดย่าง กล้วยปิ้งในซอยแห่งหนึ่งที่ตนเดินทางจากบ้านเกิดลพบุรีเข้ามาในกรุงเทพนี่นะครับ ชีวิตก็สู้กันไปนะครับ นี่ครับ ครับนี่ก็คือมติชนนะครับมติชน ครับ มติชนครับแฟนรายการ ก็ขอบคุณแฟนรายการที่ทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับสนใจ อยากจะแสดงความเห็นและผมจัดเรื่องอะไรก็แอดไลน์เข้ามาได้ที่ Line @ti333 นะครับอยากจะสนับสนุนช่องด้วยการซื้อสินค้า ไม่ว่าจะเป็นซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำสับปะรดอบแห้งลำไย กาแฟ ผ้าพันคอนะครับ แล้วก็มีไส้อั่วด้วยตอนนี้นะครับแฟนรายการก็แอดเข้ามาได้ครับ @ti333 นะครับ ก็จะพอแอดปั๊บก็จะมี รายละเอียดส่งกลับไปที่ LINE ของท่านนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะฮะขอให้ทุกท่าน มีความสุขมากๆครับ บันทึกไว้นะครับ 22:50 น.วันพุธที่ 22 เมษายน 2563 ครับผมชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ